ด้านหลังดอยนะครับ ด้านหลังดอยเนี่ย ก็จะมีบ่อน้ำทิพย์นะครับ แล้วก็จะเป็นพระพลาที่ประทับของพญาแสนภูครับ เดี๋ยวผมจะพาคุณ ไปชมกันดูครับ คุณผู้ชมครับ อีกหนึ่งทางขึ้นเป็นบันไดทางขึ้น มานมัสการองค์พระธาตุจอมกิตติ พื้นที่องค์พระธาตุ ก็จะมีลาน นมัสการองค์พระธาตุ จอมกิตติ และบริเวณ สำหรับ พุทธศาสนิกชนได้เดินทางขึ้นมากราบสักการะบูชา แล้วก็ขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตตนเอง ก็จะมีคำไหว้พระธาตุ ครับ ให้เราได้ กล่าวคำไหว้กัน คุณผู้ชมครับ วัดพระธาตุจอมกิตติตั้งอยู่บนดอยจอมกิตตินอกเมืองเชียงแสนทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ พงศาวดารเมืองเงินยางเชียงแสน กล่าวถึงการสร้างและบูรณะปฏิสังขรณ์พระธาตุจอมกิตติว่า พระเจ้าพังคราชและพระเจ้าพรหมมหาราช พระราชโอรสโปรดเกล้าให้สร้างขึ้นเมื่อ พุทธศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสาม เพื่อบรรจุ พระบรมสารีริกธาตุกระดูกหน้าผาก กระดูกอก และกระดูกแขน ต่อมามีการบูรณะปฏิสังขรณ์ในสมัย พระยอด เชียงราย โดยหมื่นเชียงสงในปี พุทธศักราช สองพันสามสิบ ด้วยการสร้างครอบเจดีย์องค์เดิมไว้ภายในครับ ที่ผมพาคุณเดิน โดยรอบองค์พระธาตุ จะมีโซนด้านนอกครับสำหรับ ใช้เดิน ประกอบศาสนกิจทางพุทธศาสนา ส่วนด้านในก็ เป็น ภายในองค์พระธาตุครับก็จะมี กำแพงล้อมรอบครับ กำแพงด้านในชั้นใน ก็ห้ามสุภาพสตรีเข้าไป มีป้ายเขียน ไว้ชัดเจน คุณผู้ชมครับอีกหนึ่งบันไดทางขึ้น บันไดนี้เป็นบันไดทางขึ้นลานจอดรถด้านล่างนั่นเองครับ ซึ่ง ก็จะเจอซุ้มประตู และเป็นซุ้ม ที่ลอดเข้าไปก็จะมีบันไดทางขึ้น องค์พระธาตุจอมกิตินั่นเอง คุณผู้ชมครับจากบันไดขึ้นมาก็จะมีซุ้มถ้าเราเลี้ยวขวาขึ้นมาเราก็จะ เห็นอีกหนึ่งสถานที่ ซึ่งเป็นโบราณสถาน เป็นเจดีย์ เก่าแก่ เจดีย์นี้ครับเป็นเจดีย์บรรจุบรมอัฐิของพ่อขุนผาเมือง ซึ่งก็ยัง คงสภาพ เห็นเป็นประจักษ์หลักฐานอย่างสมบูรณ์ เป็นความ อมตะเก่าแก่ มุมนี้เดิมนั้นเป็น วัดจอมแจ้งครับคุณผู้ชมครับเป็นวัดที่เจ้าสุวรรณ คำล้านนาทรงสร้างในสมัยพุทธศักราช สองพันสามสิบ นั่นเองครับ ด้านหน้าของ วิหาร ก็จะเห็นวิวทิวทัศน์ อันสวยงามของฟากฝั่งแม่น้ำโขงสปป.ลาว มุมนี้ครับมาเห็น แม่น้ำโขง เห็นฝั่งสปป.ลาวชัดเจนครับคุณผู้ชม สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ ความเดิมจาก ตอนที่แล้ว ตอนที่แล้วผมพาคุณผู้ชม แวะชมหลายวัดเลยในเขตอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายไม่ว่าจะเป็นวัดป่าแดง วัดจอมหมอก แล้วก็จะมีวัดสวนสนุกครับเป็นวัดที่อยู่ บันไดทางขึ้น วัดพระธาตุจอมกิตติ บันไดนี้ครับคุณผู้ชมครับอีกหนึ่งทางขึ้นไปนมัสการ องค์พระธาตุเจดีย์จอมกิตติเดี๋ยวผมพาคุณขึ้นไปด้านบนนะครับ ถึงแล้วครับลานจอดรถด้านบน เดี๋ยวขอหาที่ จอดรถจักรยานยนต์เสียก่อน คุณผู้ชมครับผมเดินทางขึ้นมาถึงด้านบนแล้วนะครับ ก็จะมีลานจอดรถสำหรับจอดรถยนต์รถจักรยานยนต์สำหรับ ผู้ที่เดินทางเข้ามา สักการะบูชาองค์พระธาตุจอมกิตติ มุมนี้ครับคุณผู้ชมครับเป็น ศาลพระสยามเทวาธิราช อยู่ด้านหน้าบันไดนาคทางขึ้นองค์พระธาตุจอมกิตติครับ บันไดทางขึ้นไปนมัสการ องค์พระธาตุจอมกิตติ ผมเดินทางเข้ามาด้านในครับ ซึ่งอยู่ในโซนเชิงดอยด้านล่าง ด้านหลังของทางขึ้น ของวัดพระธาตุจอมกิตติ เข้ามาด้านในก็ จะเจอพระพลา ที่ประทับของพระเจ้าแสนภู ซึ่งเคยได้มาประทับและก็มาปฏิบัติธรรมที่นี่ครับคุณผู้ชมครับ ก็จะมี คุณผู้ชมครับ ผมพาคุณผู้ชมเดินเข้ามาด้านในครับ ท่ามกลางรีดริงเรไร แมกไม้นานาพันธุ์ ทั้งต้นเล็กต้นใหญ่ เสียง สัตว์ป่า เสียงดังสนั่นเลย โดยเฉพาะเสียง จักจั่นเรไร เดินเข้ามาด้านในก็จะมีองค์พระประธาน องค์ใหญ่ครับคุณผู้ชมครับ องค์นี้เลย เป็นบ่อน้ำทิพย์ นี่ครับคุณผู้ชมครับ รูปแบบเดิม ยังคงเดิมบ่อน้ำทิพย์วัดพระธาตุจอมกิตติ ก็มี มองไม่เห็นครับมืดตื้อเลย ก็มี ถังสำหรับ ตัก ขึ้นมา ชโลมกายชโลม ตัวเพื่อเป็นสิริมงคล ปัดเสนียดจันไรนะครับตามความเชื่อ ของ สาธุชน คนทั้งหลายที่บ่อนี้ก็เช่นกันครับคุณผู้ชมครับเป็นบ่อน้ำทิพย์เหมือนกัน มีบันไดครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งบันไดด้านหลังของวัดพระธาตุจอมกิตติหรือบันไดที่อยู่ด้านหลังซึ่งมีองค์พระประธานองค์ใหญ่แล้วก็บ่อน้ำทิพย์แล้วก็พระพลาของพระเจ้าแสนภู ส่วนบันไดนี้ก็คงจะเป็นบันไดทางขึ้น ไปสู่องค์พระธาตุจอมกิตติได้เหมือนกันซึ่งเป็นบันไดเล็กๆครับคุณผู้ชมครับ เป็นบันไดเป็นทางเดินเท้า คดเคี้ยวไปตามไหล่เขาแล้วก็เจอ